ถ้าหากไม่รู้ว่าลิซ่าเป็นคนไทย จะคิดว่าใครเป็นคนไทยครับ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะพากันไปส่องความคิดเห็นนะฮะของชาว K-POP แล้วกันนะครับผมกับหัวข้อเรื่องของน้องลิซ่านะฮะที่ว่าใครจะคิดว่าเป็นคนไทยนะครับผม ไปดูกันนั่นฟังความเห็นเลยละกันนะครับ ความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า เราว่าทั้งสี่สาวมีลุค Asian กันทุกคน บางคนก็ออกแนวหมวยใสๆ บางคนก็ออกแนวหวานๆซ่อนเปรี้ยว ขึ้นอยู่กับการแต่งหน้าด้วย คือสามารถมองว่าเป็นคนไทยได้หมด ขนาดกับลิซ่าถ้าบอกเป็นญี่ปุ่นก็เชื่อนะ หน้าคล้ายกับคนดังของญี่ปุ่น นานะโคมัตสึ ความเห็นที่สองนะครับผม ตอนที่เราเข้าไปดู เอ็ม วี บี บี วาย ครั้งแรก เพื่อจะหาว่าใครคือคนไทย ตอนนั้นเราคิดว่าเป็นโรเซ่ เพราะใกล้เคียงอาหมวยไทยที่สุด จีซูดูออกว่าเป็นคนเกา เจนนี่ก็ดูเป็นอาหมวย แต่ท่อนร้องเยอะ เลยคิดว่าน่าจะเกา ส่วนตาลิสนึกว่าเป็นญี่ปุ่น ไม่ก็ลูกครึ่งฝรั่ง ความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ตามตั้งแต่เดบิวต์เอาจริงๆ ปกติเราแยกหน้าคนเกาหลีไม่ค่อยออก รู้สึกเหมือนกันหมด ต้องใช้เวลานิดนึง พอดูเพลง บี บี วาย ครั้งแรก นี่แยกออกได้คนเดียว คือลิซ่า ถ้าถามว่าใครคนไทยก็คงตอบลิซ่า ถึงน้องจะดูเป็นคนชาติอื่นได้ แต่เอกลักษณ์ความแตกต่างชัดสุดแล้ว ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับ โรเซ่ใกล้เคียงสุด น้องคล้ายคนไทย เชื้อสายจีน อย่างที่ความเห็นหลายคนบอก ยิ่งช่วงผม ยิ่งช่วงผมดำมีแก้มคือคล้ายสุด มีน้องที่รู้จักก็หน้าคล้ายโรเซ่แบบคล้ายจริงๆ แบบมีแก้มตามรูป แต่ปัจจุบันน้องแชงแบ่งแก้มให้เกี้ยวกับตาลิสไปแล้ว ฮ่าฮ่า ไปต่อกันอีกความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับ น้องแชงหน้าคล้ายคนไทยมากๆ แบบเทียบเคียงจากประสบการณ์ของตัวเอง บางมุมคล้ายคุณเชียร์ทีคพร ที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีน ถ้าไม่รู้ว่าลิซ่าเป็นเด็กไทยมาก่อน คงเดาว่าน้องแชงเป็นคนไทยแน่ๆ ซึ่งลุคตอนเดบิวต์ลิซ่าคล้ายลูกครึ่งฝรั่ง ญี่ปุ่นมากกว่าคนไทยซะอีก พี่จีซูหน้าสวยแบบดูรู้เลยเกาหลีชัวร์ ส่วนเจนนี่หางตาชี้สวย โงเห้งดีแบบสาวเวียดนามเลย ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากพูด คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ